ไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ เอ เอ็ม ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์ในการตระหนักรู้สู่การเตือนภัยภาคเหนือ
เสียงที่เปล่งจากหัวใจของพสกนิกรชาวไทยที่มีแด่พระผู้ทรงเป็น ดังศูนย์รวมจิตใจ เป็นเสาหลักให้กับชาติบ้านเมืองมาทุกกาลสมัย พระมหากษัตริย์ไทยทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการนำพาประเทศชาติให้อยู่รอดปลอดภัยจากวิกฤตการณ์ต่างๆเพื่อให้พสกนิกรของพระองค์ได้อยู่เย็นเป็นสุข เราคนไทยจึงควรร่วมกันถวายความรักแสดงออกถึงความจงรักภักดีและรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นไทยโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สามกรมประชาสัมพันธ์
รณรงค์ให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐงดรับหรืองดให้สินบนงดใช้ของหลวงเพื่อประโยชน์ส่วนตนงดใช้เส้นสายหรือกรณีพิเศษใดๆซึ่งเป็นบ่อกเกิดของความไม่เท่าเทียมกันในสังคมหากได้รับคำสั่งใดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายปรึกษาได้ที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลดละเลิกหยุดพฤติกรรมที่ไม่สุจริตกันเถอะครับไม่งั้นจะเกษียณอย่างไม่เกษมมาร่วมกันสร้างค่านิยมใหม่ประเทศไทยไร้สินบน
ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สามกรมประชาสัมพันธ์
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ เอ เอ็ม ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ รู้ไว้ไม่ตกใจภัยไหนก็รับมือได้ต่อจากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการรู้ทันสารพันภัยทุกวันจันทร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทางสวทเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ เอ เอ็ม ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงบ้านเราไม่เอาโกงค่ะ ตามโครงการประชาสัมพันธ์การป้องกัน ปราบปราม การทุจริตและการประพฤติมิชอบนะคะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สาม กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ อยู่กันที่ เอ เอ็ม ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์นะคะ และเราก็มีการถ่ายทอดสดนะคะ ไลฟ์นั่นเองผ่านทาง Facebook ของสถานีด้วยตามชื่อของสถานีเลยค่ะ คุณผู้ฟังสามารถฟังได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากติดตามอยู่ในภูมิภาคอื่นเนาะ สามารถฟังได้ผ่านทางออนไลน์ด้วย พี อาร์ ดี อี อี นะคะ ห้าตัวเท่านั้น แล้วก็เลือกมาที่ เอ เอ็ม ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ ดี เจ ไอ ณัฐวิภามันมาศค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในช่วงพิเศษแบบนี้กับช่วงบ้านเราไม่เอาโกงเนี่ย เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นของพลังชุมชนร่วมใจต้านภัยโกงค่ะ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะ การมีจิตสำนึกตระหนักรู้มีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตในชุมชน และก็ร่วมกันเป็นพลังสำคัญค่ะ ในการต่อต้านการทุจริตในทุกระดับนั่นเอง โดยได้รับเกียรตินะคะ จากชมรมสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางค่ะ มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดต่างๆที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ เราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันอีกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
เตือนภัยผู้เสียหายถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกซ้ำซ้อน ทั้งเพจที่พักปลอม ทนายปลอม ตำรวจปลอม และอ้างเป็นปปง รวมความเสียหาย หนึ่งจุดห้า ล้านบาทค่ะ
เอาอีกแล้ว โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงินกันอีก ข่าวก็ออกทุกวัน แต่ก็ยังตกเป็นเหยื่อ แต่อย่างว่า ทุกวันนี้ข้อมูลข่าวสารมันเยอะแยะเต็มไปหมด จนไม่รู้เรื่องไหนจริง ไหนปลอม แบบนี้จะต้องทำไง ไง
ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพียงแค่เรามีสติ ก่อนเชื่อข่าวอะไร ต้องตรวจสอบก่อน ข่าวไหนไม่ชัวร์ โทรเช็คได้ ที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม โทร หนึ่ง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  หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอนตี้เฟคนิวส์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย รับแจ้งเบาะแส ข่าวปลอม เบอร์โทรศัพท์ และ เอส เอ็ม เอส หลอกลวง ยู อาร์ แอล ผิดกฎหมายต่างๆ แจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คำคมทิ้งท้ายวันนี้ อย่าหลงรักข่าวปลอม เพราะเขาไม่เคยรักเราจริง ขอบคุณค่ะ
รู้เท่ากับระวัง รู้ทันกลโกงก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สาม กรมประชาสัมพันธ์
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ เอ เอ็ม ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ รู้ไว้ไม่ตกใจภัยไหนก็รับมือได้ต่อจากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการรู้ทันสารพันภัยทุกวันจันทร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทางสวทเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ เอ เอ็ม ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์
กลับเข้าสู่ช่วงบ้านเราไม่เอาโกงนะคะ อย่างที่เกริ่นกันไว้แล้วว่าในวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญพิเศษจากทางด้านชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตจากทางด้านอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะ จะมาเล่าให้ฟังถึงตัวอย่างการทำงานการทำงานร่วมกันนะคะของคนในชุมชน และการบูรณาการภาคีทุกภาคส่วนในการเฝ้าระวังเรื่องการทุจริตนะคะ ว่ามีการเฝ้าระวังอย่างไรบ้าง มีความเข้มแข็งอย่างไรนะคะ ขอต้อนรับคุณชีวการคำสุทธะค่ะ ประธานชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้คุณชีวการค่ะ พี่ชีวการเนี่ยเล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าชมรมสตองลำปางเนี้ยคืออะไรนะคะ แล้วก็มีบทบาทอย่างไรกับเรื่องของการต่อต้านทุจริตในส่วนของพื้นที่ของเราบ้างค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ
อาชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตเนี่ยคำว่าสตรองเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของความเข้มแข็งนะคะ
ค่ะ
ความเข้มแข็งของจิตอาสาด้วยนะคะทีนี้เรามาทำงานร่วมกับทางปปชเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
ทางปปชก็จะก็จะเน้นในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของชมรมสตรองของจังหวัดลำปางนี้ บทบาทหน้าที่ของชมรมสตรองส่วนมากจะเป็นการสอดส่องและดูแล
ค่ะ
ในพื้นที่ค่ะ หน่วยงานของภาครัฐ แล้วก็ การสิ่งที่จะสุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตในพื้นที่ค่ะชุมชนค่ะ
ค่ะ
มีส่วนร่วมในการในเรื่องของการ สอดส่องดูแลในช่วงการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐที่มาดำเนิน ดำเนินงานในพื้นที่ของเราเนาะ
ค่ะ
แล้วก็หากพบเจอในในเรื่องของการทุจริต หรือว่าสุ่มเสี่ยงจะเกิดการทุจริต
ค่ะ
ที่มีผลกระทบต่อชุมชนตัวอย่างเช่น ชาวบ้านช่วยกันสอดส่องดูแลโครงการของ
อืมค่ะ
หน่วยงานภาครัฐ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ
อืมค่ะ
ในพื้นที่ของตนเองหากพบเห็นก็พฤติกรรม ที่มันมันไม่สอดคล้อง
ค่ะ
ในเรื่องของ งบประมาณ
อืม
ในเรื่องของ ในเรื่องของป้ายในส่วนที่เขาจะเข้ามาดำเนินการเนาะก็ถ้าไม่เรียบร้อยส่งผลต่อ
ค่ะ
การใช้ประโยชน์ในพื้นที่ก็สามารถแจ้งได้นะคะ
ค่ะ
กับสมาชิกในในส่วนของ สมาชิกในส่วนของชมรมสตรองซึ่งเรามีทุก ทุกอำเภอค่ะ
ค่ะ
ทุกอำเภอทั้งสิบสามอำเภอเราจะมีมีประธานมีสมาชิกครอบคลุมอยู่นะคะแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขเนาะ
อืม ค่ะ
สามารถสามารถแจ้งไปในหน่วยงานที่เป็นเจ้าของโครงการก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถึงจะมาแจ้งให้ทางปปชทราบค่ะ
ค่ะ ก็คือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยอาจจะมีข้อสงสัยนะคะ มีเรื่องที่สงสัยก็แจ้งไปที่ชมรมสตรองได้ใช่ไหมคะ แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วทางด้านชมรมสตรองเนี่ยก็จะลองไปคุยกับทางเจ้าของงานตรงนั้นก่อนไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะต้อง
แล้วถึงจะมีการขึ้นไปอีก อีกทีเนาะ ไปทางด้านปปชอีกหนึ่งรอบใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้การ การแจ้งล่ะคะ ถ้าการแจ้งเนี้ยเรามาแจ้งปากเปล่าหรือว่าเราต้องมีหลักฐานอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ในเรื่องของในเรื่องของการแจ้งหน่วยงานของภาครัฐเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นเราก็เราก็แจ้ง
ค่ะ
แจ้งผ่านทางโทรศัพท์ก่อนก็ได้ค่ะคือมันจะมีหลายบทบาทนะคะในส่วนของถ้าถ้าแจ้งทางทางชมรมสตรองก่อนก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ชมรมสตรองคือซึ่งเขาจะมีสมาชิกในแต่แต่ละพื้นที่อยู่แล้วนะคะเขาก็จะไปสอดส่องดูแลก่อน
ค่ะ
และเบื้องต้นทางทางสตรองเขาก็จะทางสตรองก็จะแจ้งทางสำนักงานปปชเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ร่วมกันออกติดตามก่อนว่าจะเป็นเป็นจริงเท็จจริงอย่างไรนะคะคือหน่วยงานของสตรองจริงๆแล้วเราของเป็น
ค่ะ
ป้องปราม
ค่ะ
ค่ะไม่ใช่ปราบปรามนะคะเป็นเป็น
อืม อืม
เราต้องดูว่า มันเป็นจริงอย่างที่เขาแจ้งเบาะแสมาไหม
ค่ะ
ค่ะหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของชมรมสตรองที่ต้องไปดูแล
ค่ะ
ในในจุดนั้นๆค่ะ
อืม เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ด้วยเนาะ ก็อาจจะเข้าถึงได้ง่ายกว่านะคะการเข้าไปดูเข้าไปตรวจสอบเนาะในเบื้องต้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เบื้องต้นค่ะ
อืม แล้วทีนี้พอนี่เพิ่งพูดถึงเรื่องของทางหน่วยงานอื่นมาหน่วยงานปปชใช่ไหมเพราะเราขึ้นตรงกับหน่วยงานปปชด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เลยอยากทราบว่ามีการบูรณาการกับภาคส่วนไหนบ้างไหมคะมีภาครัฐไหมมีทางภาคเอกชนหรือเปล่าหรือว่ามีทางอปทด้วยไหมคะ
อ่าในส่วนของอ่าชมรมสตรองที่อ่าที่เราเข้าไปดำเนินการในส่วนมากเป็นหน่วยงานภาครัฐอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากเพราะว่าทุกนี้อ่าทุกบาททุกสตางค์เป็นภาษีอากรของพี่น้องประชาชนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของอ่าสตรองเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นเกิดอ่าลักษณะนี้แล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์ทุจริตเนี่ยอันดับแรกที่เราจะปักเข้าไปก่อนสมมุติว่าเป็นเป็นของอบทนะคะแล้วก็เข้าไปติดตามก่อนนะติดตามแล้วก็หาข้อมูลขอข้อมูลจากเขานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับสำหรับโครงการนั้นๆเสร็จแล้วเราก็ไปประสานกับทางปปชและลงออกตรวจพร้อมกันค่ะว่าเป็นจริงไหมทำตามแบบถูกต้องหรือเปล่า
อืม อืมค่ะ ค่ะ
อ่าคุ้มกับงบประมาณไหมอะไรเงี้ยคือเราเราเราจะมีทางปปชเป็นเป็นแกนนำอยู่แล้วค่ะและเราก็เป็นมีส่วนร่วมกับทางปปชค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วการที่เดี๋ยวนะไหนคิดกันอ่ะแล้วอย่างคนที่เอ่อ <clears throat> จึ๊บแล้วอย่างในชุมชนนะคะในชุมชนที่มีส่วนร่วมกับเราเนี่ยในการคอยสอดส่องแบบเนี้ยเราต้องมีการให้ความรู้ไหมคะว่าต้องเป็นการทุจริตในรูปแบบไหนหรือว่าการตั้งข้อสงสัยในรูปแบบไหนหรือว่าอาจจะมีข้อกำหนดไหมคะว่าสงสัยแบบไหนแล้วถึงจะจะแจ้งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ค่ะจริงๆแล้วอ่าทางโคอ่าทางปปชจังหวัดเขามีโครงการจัดอบรมให้ความรู้แก่
ค่ะ
เยาวชนอยู่แล้วนะคะ
อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอ่ากิจกรรมการลงพื้นที่อ่าโครงการก่อสร้างขุดลอกแม่น้ำนะแล้วก็จะมีการขยายเครือข่ายภาคประชาชนด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ในส่วนของการจัดอบรมอ่าทางปปชจะมีแต่ละแต่ละอำเภอค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นการให้พื้นที่ด้วยค่ะ
มี ค่ะมีการจัดอบรมบ่อยไหมคะใน
บ่อยไหมคะบ่อยค่ะ
อืม
เออก็แต่เราจะเวียนไปนะทั้งสิบสามอำเภอนะคะแต่จะไม่ซ้ำกันค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
อันดับแรกก็จะเป็นในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านบ้างเนาะแล้วก็อ่าประชาประชาชนในพื้นที่ที่สนใจแล้วก็จะมีที่ตามโรงเรียนต่างๆค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะเพื่อที่จะได้ช่วยกันสอดส่องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สอดส่องและดูแลในชุมชนในกลุ่มชุมชนสังคมของที่เราอยู่กันด้วยเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ถ้าในกรณีที่พบการทุจริตบ้างหรือว่าสงสัยถ้าเนี่ยคุณผู้ฟังฟังอยู่แล้วสงสัยในการทุจริตค่ะจะสามารถแจ้งเบาะแสอะไรได้ที่ไหนบ้างคะในส่วนของจังหวัดลำปางค่ะ
อันดับแรกเลยก็แจ้งผ่านโทรศัพท์ก่อนเนาะ
อืมค่ะ
อ่าที่ศูนย์ห้าสี่สองสองหนึ่ง สามสี่เจ็ดถึงแปดต่อสอง
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกลุ่มงานปราบปรามนะคะ แต่ไม่ใช่กลุ่มงานของสตรองเนาะ
อืม
แต่ทีนี้ถ้าในพบในเรื่องของของการ
ค่ะ
พบการทุจริตที่เป็นเป็นที่เราจะต้องแบบรวดเร็วก็เชิญเบอร์เบอร์นี้เลยนะคะหรือหรือสายด่วนนะคะ
ค่ะ
สายด่วนปปช
ค่ะ
หนึ่งสองศูนย์ห้าค่ะ
ค่ะ
อีกอันนึงก็จะเป็นในเรื่องของทำหนังสือร้องเรียน ส่งไปที่สำนักงานปปชประจำจังหวัดลำปางนะคะ
ค่ะ
เลขที่หกแปดแปดหมู่สองตำบลท่าศาลาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางห้าสองหนึ่งสามศูนย์นะคะ
ค่ะ
อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นการในเรื่องของแจ้งผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ของสำนักงานปปช
ค่ะ
จังหวัดลำปางนะคะ หรือร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ปปชประจำจังหวัดลำปาง
ค่ะ
ส่วนวิธีการแจ้งเบาะแสหรือการร้องเรียนก็หนึ่งก็ให้ระบุชื่อนามสกุล
ค่ะ
ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของคนที่จะร้องเรียนหรือแจ้งเบาะแส
ค่ะ
เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้ทราบและสามารถติดต่อกลับได้นะคะ
ค่ะ
อีกงานก็ระบุนามสกุลตำแหน่งหน่วยงานของคนที่จะร้องเรียนด้วยนะคะ
ค่ะ
และอันดับสุดท้ายก็จะเป็นการบอกเล่าเหตุการณ์แห่งการกระทำผิดโดยละเอียด
ค่ะ
เช่นใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ
ค่ะ
และหากมีข้อมูลหลักฐานก็เตรียมไปด้วยค่ะ
อ
อันืนี้ก็จะเป็นช่องทางในส่วนของอาการแจ้งเบาะแสที่การพบการทุจริตของประชาชนค่ะ
ม ค่ะ ในส่วนของชมรมสตรองบ้าง ในจังหวัดลำปางนี้มีการแจ้งกรณีทุจริตเนี่ย มีด้านไหนมากที่สุดไหมคะ ในส่วนของจังหวัดลำปาง
จังหวัดลำปางบอกตรงนะส่วนมากส่วนมากเลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของก่อสร้าง
อืม ค่ะ
เป็นก่อสร้างส่วนมากก็จะเป็นหน่วยงานของ อ่าทางอปทเนาะ
อ๋อค่ะ
อ่าก็เป็นเพราะว่ามันสิ่งที่เป็นก่อสร้างเพราะว่ามันใกล้ชิดพี่น้องประชาชนค่ะเพราะประชาชนอยู่ในพื้นที่เนาะบางที
ค่ะ ค่ะ
อาจจะ อ่าเท่าที่พบนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
อ่าปูนอ่าปูนไม่ได้ขนาด
อืม ค่ะ
อ่าไม่ได้ขนาดแล้วก็ผิวถนนอ่าผิวที่ก่อสร้างเนาะผุร่อนกร่อนเร็วอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นประมาณว่า รวบรัดอะประมาณรวบรัดเนาะอ่าแล้วก็แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดอะไรประมาณนั้นเพราะว่าพูดตามภาษาชาวบ้านเนาะคือชาวบ้านเขาพบเห็นเขาก็แจ้งมาอะไรเงี้ยเราเราเราก็ลงไปส่วนมากจะเป็นหน่วยงานนี้แต่ตอนนี้ก็อ่าที่บัดมาก็จะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของไฟแสงสว่าง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ อ๋อ
ณตอนนี้มีมีมีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แต่ก็มันเป็นการโอดครวญในเรื่องของอ่าชาวบ้านตรงที่ว่าเออทำไม อ่าอบทนี่ทำไมแบบ ทีจังนั่นอะไร
อืมเออก็จะเกิดข้อสงสัยแหละเนาะ
ค่ะอันนี้ด้วย เกิดข้อสงสัยก็ก็จะมีก็ปปชก็ต้องลงเข้าไปแก้ไขค่ะต้องไปดูค่ะ
อืม ค่ะ อืมต้องไปดูว่าถูกแบบว่าถูกหรือผิดหรืออะไรยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะถูกแบบแปลนไหมตามที่ตรงตรงที่อ่าของงบประมาณอะไรไปไหมอย่างนี้ค่ะ
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะนี่ค่ะวันนี้เราได้ข้อมูลเยอะแยะเลยเรื่องของการมีส่วนร่วมเนาะของคนในชุมชนนะคะเพราะว่าชมรมสตองเองเนี่ยก็เหมือนเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่เช่นกันนะคะนั่นแหละค่ะก็จะช่วยกันนะคะดูแลในเรื่องของการต่อต้านทุจริตนะเดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันอีกสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ฝนตกหนัก น้ำท่วม ภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวได้
ก่อนน้ำมาเตรียมตัวให้พร้อม เก็บของสำคัญขึ้นที่สูง เช่น เอกสารสำคัญ เงินสด และสิ่งของจำเป็นอื่น ๆ และถ้าหากบ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด
เตรียมไฟฉาย แบตเตอรี่สำรอง วิทยุสื่อสาร และยาสามัญประจำบ้านไว้ให้พร้อม และอย่าลืมตรวจสอบเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุดด้วย
ขณะเกิดน้ำท่วม อย่าเดินฝ่าน้ำที่ไหลแรง หลีกเลี่ยงการสัมผัสกระแสไฟฟ้า และหากต้องอพยพ ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
เมื่อภัยผ่านพ้นตรวจสอบความเสียหายของบ้านและทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วมเตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึงเราจึงจะปลอดภัย
เตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึงเราจึงจะปลอดภัย
ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์
รณรงค์ให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐงดรับหรืองดให้สินบนงดใช้ของหลวงเพื่อประโยชน์ส่วนตนงดใช้เส้นสายหรือกรณีพิเศษใดๆซึ่งเป็นบ่อกเกิดของความไม่เท่าเทียมกันในสังคมหากได้รับคำสั่งใดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายปรึกษาได้ที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลดละเลิกหยุดพฤติกรรมที่ไม่สุจริตกันเถอะครับไม่งั้นจะเกษียณอย่างไม่เกษมมาร่วมกันสร้างค่านิยมใหม่ประเทศไทยไร้สินบน
ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สาม กรมประชาสัมพันธ์
กลับเข้าสู่ช่วงบ้านเราไม่เอาโกงกันต่อนะคะ และยังอยู่ด้วยกันค่ะกับคุณชีวการคำสุทธะ ประธานชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะ อย่างที่พูดคุยกันไปในช่วงที่แล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของการมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตของคนในชุมชนค่ะ แล้วก็การทุจริตเนี่ยเราทราบกันดีเนาะในปัจจุบันนี้มีมากมายหลายรูปแบบเลย ตั้งแต่ในระดับชุมชนไปจนถึงระดับประเทศเลยก็มีนะคะ ทีนี้คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ค่ะ ถ้าเกิดสนใจล่ะสนใจจะเข้าร่วมชมรมสตองต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเหมือนพี่พี่ชีวการบอกเมื่อกี้นะคะ บอกว่าชมรมสตองเนี่ยมีทุกทุกที่เนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกจังหวัดทุกอำเภอเลยนะคะ เลยอยากทราบว่าถ้าคุณผู้ฟังสนใจเนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้างค่ะ
ค่ะก็เบื้องต้นนะคะคืออย่างที่บอกมานะคะเพราะว่าทางปปชเนาะมีกิจกรรมในส่วนของอาการให้อบรมและให้การศึกษาซึ่งเป็นโครงการของทางสำนักงานปปชที่
ค่ะ
จัดขึ้นทุกๆปีอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ในในที่นั้นน่ะคือเราจะ เชิญและทุกท่านที่เข้าร่วมอบรมก็สามารถเป็นสมาชิกได้เลยนะเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งก็สามารถ สมัครได้ที่ทาง สมาชิกเครือข่ายทุกท่าน
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพียงแต่ สำเนาไม่ไม่ไม่ต้องใช้สำเนาไม่ไม่ใช้หลักฐานเพียงแต่ชื่อที่อยู่แล้วก็
ค่ะ
เลขสิบสามหลักก็สามารถเป็นสมาชิกได้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ช่องทางการติดตามข่าวสารบ้าง คุณผู้ฟังอยากติดตามข่าวสารเรื่องของการทำงานของชมรมสตรองค่ะ ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะทางชมรมสตรองก็จะมีเพจในส่วนของชมรมสตรองจิตพอเพียงของจังหวัดลำปางอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีเพจของชมรมสตรองและของปปช.จังหวัดลำปางค่ะมีสองช่องทางค่ะ
ค่ะ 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 ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็อยากให้คุณชีวการฝากถึงคุณผู้ฟังทั่วไปนิดนึงว่าเราเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตได้อย่างไรบ้างในชีวิตประจำวันของเราค่ะ เหมือนที่เราบอกไปเนาะว่าการทุจริตมันมีมากมายหลายแบบเลย คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมยังไงได้บ้างค่ะ
ค่ะการมีส่วนร่วมการต่อต้านการทุจริตที่เราสามารถทำได้ในชีวิตในชีวิตประจำวันนะคะก็คือการที่เราต้องช่วยกันสอดส่องดูแลในชุมชนของเราเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าหากพบเห็นใครที่ทำการทุจริตหรือสุ่มเสี่ยง ว่าจะมีการทุจริต เราต้องรีบแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ
ค่ะ
ต้องไม่นิ่งเฉยเหมือนแต่ก่อนนะคะเพราะการนิ่งเฉยมือก็คือการเห็นแก่ตัว
ค่ะ ค่ะ
รู้แล้วเฉยไม่ทำอะไรมันก็เหมือนการสนับสนุนให้เกิดการทุจริตนะคะ
อืม ค่ะ
ดังนั้น พี่เราพี่น้องประชาชนทุกท่านต้องเริ่มต้นที่จากจุดเล็กๆก่อนนะคะคือในชุมชนของเราหากวันนี้มีการก่อสร้างของหน่วยงานของภาครัฐที่ไหนถ้าเข้าไปช่วยไปทำงานในพื้นที่ของเราก็ช่วยกันสอดส่องดูแล
ค่ะ ค่ะ
เพราะสิ่งเหล่านี้คือเงินภาษีของเราที่ต้องช่วยกันดูแลอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
และต้องหวงแหนรักษาไว้ถ้าไม่ช่วยกันปล่อยให้การทุจริตมันเกิดสุดท้ายก็จะจะได้โครงการที่ก่อสร้างที่มันแย่ๆ
อืม
สิ้นเปลืองงบประมาณเนาะ
ค่ะ ค่ะ
และใช้ประโยชน์ไม่ได้หรือไม่คุ้มค่าดังนั้นเราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลเพื่อประชาชนและจังหวัดลำปางของเราค่ะ
ค่ะ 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 นี่นะคะ ฝากถึงกันแบบไว้อย่างดีเลยนะ น่าจะปลุกใจพี่น้องประชาชนคุณผู้ฟังได้เยอะเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณชีวการคำสุทธะมากๆ ประธานชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะ ที่มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็จุดประกายนี่อย่างช่วงท้ายเมื่อกี้จุดประกายพวกเราแน่นอนนะคะ ให้พวกเราตระหนักว่าการไม่ทุจริตเริ่มต้นได้ที่จากตัวเราค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าข้อมูลที่เราได้นำเสนอกันในวันนี้ให้กับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมได้รับฟังกันเนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ บ้านเราไม่เอาโกงค่ะ ช่วยกันสอดส่องดูแลชุมชนของเรากันด้วยนะคะ แล้วก็เวลาของรายการหมดลงซะแล้วนะคะ ดี เจ ไอ ณัฐวิภามั่นมาศผู้ดำเนินรายการค่ะ พร้อมกับวิทยากรนะคะ คุณพี่ชีวการคำสุทธะ ต้องขอนำรายการจากลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ มันนักขนาดนั้นเลยกะพอล่า
อืมพอลองพอละปะเจือหลังลั่นแหละปะดีมาอดมาอวยนะเจ้
ลองจามพลมามาอึ๊บ นักแต่เอาพอล่า
นะเฮาล่ะบ่ฮู้ตัวฮู้ตัวพองกะเออเจ้อย่าไปลืมเนอะวันจันทร์เปิ้นให้ไปตรวจสุขภาพงดเข้างดน้ำหลังสองทุ่มเนอะ
โอ้เกือบลืมเหมือนกันนะเออก็ดีเหมือนกันนะหูนี่รู้สึกปวดหลังปวดไหล่จะให้หมอเปิ่นจับเส้นสักกำเอ๊ะว่าแต่ว่าแก้วมันจะไปก่อนฮะ
น้องขี่มันไปล่ะปีที่แล้วอิดอิดออดออดถ้าปีนี้บ่ไปจะด่าสักกำเหรอเดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่กินเข้ากับก้อยตรงเวลาคือหมอสั่งถ้าจะเจือพ่อง
เอ้าแล้วกับวันนี้มันไปไหนนี่บ่เดียวนี่
ปุ่นน่ะน้องฮือมันไปห้องเจ้ามูมายกของปุ่นน่ะปุ่นน่ะป๋ากันมาปุ่นละไปไปหลีกหลีกฮือมูที่เปิ้นแข็งแรงจัดการคนเฮาคนเถิบอย่างเจ้นี่หลีกหลีกหนีหนีไป
พอแล้วมันหว่าแล้วกันเนี่ย
กายพร้อมใจพร้อมเพื่อสุขภาพที่ดี
ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สามกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
น้องเอ๋น้องเอ๋ผูกมาเจ้าจะหนาวใส่เสื้อแขนยาวเตเนอร์
วันนี้ยังมาหนาวแต่ว่ายังฮ้อนอยู่เลย
ปี้อุ๋ยปี้อุ๋ยบ่ายนี่ก่อนไปกาดเอาจ้องติดไปตัวจะมีฝนนะครับ
เออ นั่นเตอะแดดอยู่ดีๆ เป็นฟ้าเป็นฝนเหียนละ ออดออดถามกำเตอะตัวอย่างหู้หลวงหน้า ไปเหียนกับปอหมอที่ไหนมาหน้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปี้ผมบ่ใจหมอดูเนอร์ใครฮู้กอ เพราะผมใจนี่เลย แอปแจ้งเตือนภัยไทย Disaster Alert จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ฮู้โวยตันสถานการณ์แน่นอน
ตึงเน็ตแต่แต่เลย ไว้จวนคนตีบ้านมาใจกันดีกว่า สบายใจบ่ต้องเป็นห่วงเขาละ
ฮู้ภัย เข้าใจ ฮับมือได้บ่ต้องทำนายใต้แอปแจ้งเตือนภัย ไทย Disaster Alert ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ตีสามกรมประชาสัมพันธ์
อาจารย์เจ้าขาโลกนี้ช่างน่ากลัวยิ่งนัก มีทั้งหลอกให้รักให้เห็นใจ หลอกให้โลภอยากได้ หลอกให้กลัวขู่ว่าทำผิดกฎหมายจะถูกดำเนินคดี สุดท้ายก็หลอกให้โอนเงินไปจนหมดตัว อาจารย์ช่วยเสกคาถาคุ้มครองให้ลูกช้างปลอดภัยจากพวกมิจฉาชีพหน่อยได้ไหมเจ้าคะ
บ้าข้าฟังที่เจ้าพูดมาทั้งหมดเนี่ย ถ้ามามุกนี้ก็มิจฉาชีพชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ เอาตั้งใจฟังให้ดี รู้ไว้จะได้เอาไปใช้ระวังตัว คาถาระวังภัย โอม มีสติ อย่าเชื่อ อย่าคุย อย่าโลภ อย่าโอน
สาธุ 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 มีสติ อย่าเชื่อ อย่าคุย อย่าโลภ อย่าโอน เจ้าค่ะ ลูกช้างจะไม่รับสายจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก จะไม่กดลิงก์ที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส จะไม่คุยกับคนแปลกหน้าบนโซเชียล จะไม่เชื่อ ไม่กรอก ไม่บอก ไม่โพสต์ข้อมูลสำคัญ เช่นเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด เลขบัญชีธนาคาร บัตรเครดิต หรือว่ารหัส โอ ที พี ให้คนอื่นรู้ด้วยเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
รู้เท่ากับระวัง รู้เท่าทัน ระวังภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จะได้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพ สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์